สวัสดีครับ ผมชื่อเล็กเชสิตจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเขียนนะครับเจ้าตัว Dictionary นะครับในภาษา Python ก็ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้สอนวิธีการสร้างตัวแปรแบบที่เป็นลักษณะ list นะครับหรือเป็น array ที่เราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงไซส์หรือข้อมูลภายในได้นะครับ คราวนี้ในกรณีที่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าตัว dictionary เนี่ยนะครับเราจะเขาเรียกว่า สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ไง แล้วมันมีการทำงานยังไง ก็เริ่มกันดูดีกว่า สมมุติว่าผมต้องการสร้าง dictionary ที่ใช้ในการแปลภาษาแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็น dictionary นะ dictionary จริงๆนะครับ ก็คือ dictionary นะ data แล้วกัน เท่ากับ dictionary ในภาษา Python เนี่ยเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้โดยแบบ implicit นะครับโดยการใส่เครื่องหมายปีกาเนี่ยแล้วก็ใส่ key เข้าไป key ก็เป็น string นะครับ เช่นผมอาจจะเป็น dictionary ที่ว่า dog นะครับ แล้วก็ colon แล้วผมอาจจะบอกว่า dog นะครับ เท่ากับหมาแล้วกัน นะครับ แล้วก็เริ่มทำการนะครับใส่ comma แล้วก็อาจจะ ใส่เพิ่มเข้าไปว่า cat เท่ากับแมวง่ายๆนะครับ บางทีเราต้องการได้ข้อมูลที่ได้ตัวแปรที่เก็บข้อมูลเป็น key แล้วก็ value ประเภทนี้นะครับ คราวนี้เราจะใช้งานยังไง ก็ผมจะลองเริ่มจากการ print ข้อมูลที่มีอยู่ในนี้ก่อนในการ print แล้วก็ dictionary data นะครับ ผมทำการ print ก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นข้อมูลมาเป็น key และ value ก็คือ dog คือหมา cat คือแมว คราวนี้ผมก็จะลองทำการเรียกว่าระบุเลยว่าผมต้องการรู้ value ของ key ที่ชื่อว่า dog นะครับทำไงล่ะ ผมก็ใส่อย่างนี้ครับ นี่คือวิธีการอ้าง ผมก็ dog เข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่าหมาออกมาถ้าผมใส่ cat นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแมวนะครับคราวนี้มาดูกันต่อ ในกรณีเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทำการเขาเรียกว่า ใส่ซ้ำได้ไหมคำตอบคือใส่ได้นะครับ แต่มันก็คือจะเป็นการทับ ตัวอย่างเช่น ผมใส่ตรงนี้เพิ่มนะ cat เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นแมวแมวแล้วกันนะครับ สิ่งเกิดขึ้นก็คือเราเห็นว่าในเคสนี้เนี่ยมันจะเอาตัวที่ เป็นตัวล่าสุดไปทับตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันก็ไม่ควรใส่อะไรที่มันซ้ำกันนะครับ เพราะว่าใส่ไปมันก็จะเอาตัวล่าสุดไปทับนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่ควร คราวนี้คำถามคือเราสามารถเพิ่มนะครับตัว key และ value ที่มีอยู่ใน dictionary ได้ไหม ผมก็จะทำให้ดูในการไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ copy เข้าไป แล้วก็จริงๆพิมพ์ดีกว่าก็คือนะครับ dictionary นะครับ แล้วก็ระบุ key ที่เราคิดว่าเราจะเพิ่มเข้าไปนะผมระบุ key ที่ชื่อว่า bird แล้วกันก็คือนกนะครับ เท่ากับ นก อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับ ผมเพิ่ม key และ value เข้าไปเมื่อคุณ print คุณก็จะเห็นว่านะครับก็จะมี ตัว key และ value ที่ชื่อนกเพิ่มเข้ามาได้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในคุณสามารถที่จะทำการเพิ่มนะครับ การเพิ่มนะครับก็ได้การดึงข้อมูลจริงๆก็สามารถดึงได้หลากหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ย เวลาคุณจะดึงเนี่ยแทนที่คุณจะเป็นลักษณะ syntax เนี่ยคุณสามารถใช้เป็นคำว่า get ได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่ นะครับมันดูเยอะๆนะครับ ก็คือเป็นลักษณะ get ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าดึงได้เหมือนกันจะใส่เป็น dog แล้วกัน เห็นไหม นะครับ เอาละคราวนี้ดูต่อนะครับ ในกรณีที่เราอาจจะต้องการลบ เช่นผมไม่ต้องการให้มันมี dog แล้วนะครับ ผมจะลบมันทิ้ง เราสามารถลบมันด้วยคำสั่งที่ชื่อว่า dot ครับ แล้วก็ รู้สึกจะเป็นคำสั่งที่ ใช้ว่าไงนะ ผมขอนึกก่อน รู้สึกจะเป็นคำว่า pop นะครับ pop item นะครับ จะเป็นการเหมือนกับ pop มันออกนะ ก็เพียง pop แล้วก็ตามด้วยตัว key เช่นผมจะเอาตัว bird ออกแล้วกันนะครับ ก็จะ pop bird อันนี้ก็จะ run อีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่านกเนี่ยมันถูกเอาออกไปจาก dictionary เรียบร้อยแล้ว นี่คือการวิธีการเคลียร์ ซึ่งจริงมันมีวิธีการเคลียร์เนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ในกรณีเราต้องการเขาเรียกว่าทำลาย object บางตัวออกไปเนี่ย นอกจาก pop ก็สามารถใช้คำว่า del ได้ด้วยนะครับ ก็ตัวอย่างเช่น del นะครับ แล้วก็ ผมอาจจะเป็น dictionary นะครับ แล้วก็ทำการระบุ key เข้าไป เอา dog ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลบตัว dog ออกไปด้วย ก็จะเห็นว่าตอนนี้จะมีแค่ cat แหละนะครับ เอาละ ในกรณีนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถที่จะเช็คได้นะครับว่าในตัว dictionary เราเนี่ยนะครับมี key ทั้งหมดกี่ตัว วิธีการเช็คนะครับผมจะลอง print ให้ดูอย่างนี้ ก็ print นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า dictionary นะครับ data แล้วก็ตามด้วยคำว่า key นะครับ key มี s นะครับ อันนี้ก็จะทำการ return เป็น list นะรายชื่อของ key ว่ามี key อะไรบ้าง ก็จะเห็นว่าอันนี้มันก็จะ return เป็น dictionary key แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ออกมาให้เรา โอเคป่ะนะครับ ก็คือมี dog มี cat นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ dictionary ซึ่ง บางครั้งเราใช้ พวกตัวแปรประเภท dictionary เนี่ยในการเหมือนให้มันจดจำค่าบางอย่าง แต่เราไม่อยากจะจำเป็น index เราต้องการจำเป็นลักษณะเหมือนคำพูดอ่ะ เช่น dog แทนอาจจะเป็น command A แทนค่าเท่านี้ command B แทนค่าเท่านั้นนะครับ อันนี้คือ dictionary แล้วกัน เอาละในคลิปนี้คงเท่านี้พอก่อนนะครับ ไอ้พวกใช้งานจริงเนี่ยเราจะไปประยุกต์กับเวิร์กช็อปที่เราจะทำในอนาคตนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ